تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
ช่วงครัวฮาลาล
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลด์ นิวทริเบลน
ผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
น้ำพริกอารียา
ท่านผู้ชมครับ ครัวฮาลาลวันนี้สมิกจะมาทำอาหารจานเดียวที่มีมากไปด้วยคุณค่าทางด้านโภชนาการนะครับ นั่นก็คือเส้นใหญ่ราดหน้าปลาเต้าซี่นะครับ เป็นอาหารจีนที่ได้รสหอมอร่อยจากเต้าซี่นะครับ เต้าซี่เองก็ทำมาจากถั่วเหลืองพันเมล็ดสีดำหมักกับเกลือขิง น้ำจนแห้งหมาดๆผัดกับเนื้อปลาจะเข้ากันมากนะครับ เป็นอาหารที่ได้รับคุณค่าอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ เนื้อปลาเก๋านะครับ เส้นใหญ่ ซีอิ๊วดำเค็ม พริกหวานสามสีหั่นสี่เหลี่ยม ต้นหอม เต้าซี่สับละเอียด น้ำซุป ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ แป้งมัน ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา เอาแล้วนะครับ วิธีทำก็เริ่มจากทอดเนื้อปลาเก๋าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอได้ที่ก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราใส่พริกหวานลงไปนะครับ พอได้ที่ก็ตักพริกหวานใส่จานก่อนนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปก็ครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เส้นใหญ่คลุกกับซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยนะครับ เส้นที่พักไว้ที่คลุกซีอิ๊วดำนะครับ ก็ผัดลงไปผัดเลยครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาเส้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนทำน้ำราดหน้าแล้วนะครับ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่เต้าซี่ลงไปผัดนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยน้ำซุปนะฮะ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็ เริ่มปรุงรสได้เลยนะครับ ใส่ซอสหอยลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนะครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปนะฮะ ครับพอได้ที่แล้วก็เติมน้ำมันงาแล้วปิดไฟเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่จัดจานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นำพริกหวานมาตกแต่งนะครับ ราดไปข้างหน้าเลยครับ แล้วก็แต่งด้วยต้นหอมนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ราดด้วยน้ำราดหน้านะครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดเต้าซี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานได้เลยครับ แต่ก็ขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าเส้นใหญ่ที่ซื้อต้องมีตาฮาลาลนะครับ ส่วนเต้าซี่เองถ้าหาซื้อยากหรือไม่สะดวกก็ให้ใช้เต้าเจี้ยวดำเม็ดใหญ่แทนก็ได้นะครับ แต่รสและกลิ่นจะหอมไม่เท่ากับเต้าซี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า มีความบาง นิ่ม และมันจากน้ำมันพืช หรือน้ำมันมะพร้าว เพื่อไม่ให้เส้นติดกันจนเกินไป ขนาดของเส้นขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงอาหาร หากเป็นก๋วยเตี๋ยวที่นำมาผัด เส้นจะใหญ่กว่าปกติ หากเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำชนิดต่างๆ จะมีขนาดที่เล็กกว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ควรเลือกใช้ ควรดูที่ความใหม่ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนของเส้น เส้นต้องขาวและสะอาดก่อนจะซื้อต้องดูว่ามีตราฮาลาลอยู่ด้วย เพราะคนขายก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตทั้งหมด วิธีการเลือกซื้อปลาทะเล ก่อนซื้อให้ลองใช้นิ้วกดลงที่ตัวปลาเบาๆ แล้วปล่อยมือ ถ้าปลายังสดอยู่ เวลากดเนื้อปลาจะไม่บุ๋มลงไปตามนิ้วมือ เนื้อปลาต้องแน่น รวมไปถึงเกล็ดปลาจะต้องแน่นไม่หลุดออก เหงือกปลามีสีชมพูสดหรือสีแดง ตาปลาใสไม่ขุ่นมัว เมื่อดมกลิ่นต้องได้กลิ่นคาวของปลาทะเล ไม่มีกลิ่นเหม็นตุ แต่ถ้าปลาตัวใหญ่แล้วต้องซื้อเป็นชิ้น ให้สังเกตว่าสีของเนื้อปลาต้องมีสีสด เนื้อปลาไม่แห้ง และกลิ่นต้องไม่เหม็นตุ หากท่านผู้ชม มีข้อแนะนำอะไรก็ให้ส่งมาตามชื่อที่อยู่ที่ปรากฏ อยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์